สวัสดีค่ะ วิชาสังคมนะคะ เรื่องความสำคัญของพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย เราเจอกันเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ วันนี้ไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรนะคะ เห็นกันไปแล้วสองครั้งค่ะ หนังสือนะคะมีสองเล่มค่ะ หนังสือสังคมนะคะ เล่มซ้ายมือเป็นแบบฝึกหัดค่ะ เล่มขวามือสีขาวนี้เป็นหนังสืออ่านเสริมนะคะ เอาไว้อ่านทบทวนเสริมเพิ่มเติม เวลาโรงเรียนเปิดแล้วให้จัดเล่มซ้ายมานะคะ เล่มขวาไปอ่านที่บ้าน เอาละค่ะ ความสำคัญของพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย คนไทยเราเนี่ยไม่ได้นับถือเฉพาะศาสนาพุทธนะคะ แต่ยังนับถือศาสนาอิสลาม นับถือศาสนาคริสต์ พราหมณ์ฮินดู แล้วก็ซิกด้วยค่ะ แต่ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยนับถือศาสนาพุทธ จึงทำให้พุทธศาสนาเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยเรา สำคัญในด้านของประเพณี กิริยามารยาท อุปนิสัย แล้วก็วิถีการดำเนินชีวิตค่ะ เรามาดูด้านประเพณีกันค่ะ ด้านประเพณีนะคะ ก็จะมีประเพณีบวชพระ ประเพณีทำบุญในวันสำคัญ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ประเพณีทอดกฐินทอดผ้าป่านะคะ ประเพณีบวชพระนี่ดียังไงนะคะ ก็คือเป็นการสืบทอดพุทธศาสนากล่อมเกลาจิตใจนะคะ คือชายที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็จะไปบวชเป็นพระ แล้วก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย แล้วก็ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณบิดามารดาด้วย การทำบุญนี่นะคะ ก็เป็นสิริมงคลกับเรานะคะ ฝึกนิสัยการให้ด้วย อย่างการทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ย ก็เป็นสิริมงคลกับบ้านเรา ทำให้เรารู้สึกมีความสุข อยู่เย็นเป็นสุข ส่วนการทอดกฐิน การทอดผ้าป่าเนี่ยก็ดีนะคะ เป็นการนำเงินเข้าวัดค่ะ จะได้นำเงินต่างๆเหล่านี้ไปซ่อมแซมวัดนะคะ นี่คือประโยชน์ค่ะ ต่อไปนะคะ ในด้านของอุปนิสัยเนี่ย คนไทยชอบปล่อยนกปล่อยปลา ชอบทำทานกับผู้ยากไร้ ดียังไงคะ การปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ย ทำให้คนไทยเนี่ยมีเมตตา นะคะ การให้ทานก็ทำให้มีน้ำใจ เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นไหมคะ นี่คือประโยชน์ และนอกจากนั้นเนี่ย การปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ย ประโยชน์คือให้อิสระชีวิตกับสัตว์ด้วย เขาจะได้ไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ทำให้เราเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ยากไร้ก็จะได้รับความช่วยเหลือด้วยการที่เราทำทานอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือประโยชน์ ต่อไปค่ะ ด้านกิริยามารยาทนะ กิริยามารยาทเนี่ย คนไทยเนี่ยชอบกราบชอบไหว้ ไหว้สวยนะคะ ไหว้สวยพูดจาไพเราะ เหล่านี้เป็นต้น ส่วนในด้านของวิธีการดำเนินชีวิตเนี่ย มักประกอบอาชีพสุจริตนะคะ วิถีชีวิตก็คือเรียบง่าย จะประหยัดอดออมนะคะ การประกอบอาชีพสุจริตเนี่ยประโยชน์นะคะ ก็คือไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น แล้วตัวเราก็มีความสุขด้วย เราไม่ไปจี้ไปปล้นเขา ไม่ไปลักขโมยเขานะ ทำอาชีพสุจริต เราก็สบายใจ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การประหยัดอดออมนะคะก็คือทำให้เราเป็นคนที่เรียบง่าย แล้วก็มีประโยชน์ก็คือเราก็เอาเงินเนี่ยเอาเงินที่เราอดออมเนี่ยไปใช้ในยามที่เราจำเป็นในยามที่ขัดสนอนาคตเราก็ไม่เดือดร้อนเนี่ยนี่คือประโยชน์ นะคะ ต่อไป นะคะในเรื่องของภาษาไทยเนี่ยก็มีรากฐานมาจากพุทธศาสนานะคะเช่นภาษาบาลีสันสกฤตอย่างเงี้ย คำว่ากุศลดนตรีบริษัทบุรุษ ภาษาบาลีนะคะเช่นกีฬาจุฬาครุฑนาฬิกาเหล่านี้ก็มีรากฐานมาจากพุทธศาสนาที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันการภาษาที่เราพูดต่างๆหรือเราเขียนต่างๆเนี่ย เหล่านี้ก็คือได้รับอิทธิพลมาจากพุทธศาสนานะคะ เอาละค่ะ วันนี้เดี๋ยวครูจินดาขอจบก่อนเดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ